สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมาสอนทำซาลาเปา คลิปนี้สอนอย่างละเอียด สอนทำแป้งซาลาเปา แล้วก็สอนทำไส้ทั้งหมดสี่ไส้ อันนี้จะเป็นไส้หมูสับไข่เค็ม อันนี้ไส้ถั่วดำ ไส้หมูแดง และสุดท้ายก็คือไส้ครีมค่ะ
บ้านเราสตอรี่
เริ่มทำกันเลยนะคะ วิจะเริ่มจากการสอนทำไส้หมูแดง ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ใส่มันหมูสับลงไป ห้าสิบ กรัม คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุก พอสุกแล้วเราก็ใส่กระเทียมจีนสับตามลงไปหนึ่งกลีบ หอมหัวใหญ่สับหนึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชีซอยหนึ่งราก แล้วก็ใส่เนื้อหมูสันนอกสับลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัม ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุก พอหมูสุกได้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย สี่ ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา ผงพะโล้ หนึ่ง ช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวาน หนึ่ง ช้อนชา ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่สีผสมอาหารสีส้มแดงลงไปเล็กน้อย คนให้สีกระจายตัว ต่อด้วยน้ำมันงาครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากัน แล้วสุดท้ายเนี่ยให้เราใส่น้ำละลายแป้งข้าวโพดลงไปนะคะ อัตราส่วนก็คือแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะละลายใส่น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ไส้หมูแดงของเราเนี่ยมีความเหนียวข้นขึ้นมาค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอเขาเหนียวข้นได้ที่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะจะได้ประมาณนี้ ปิดแก๊สได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไส้หมูแดง นำใส่ภาชนะไว้ ต่อไปวิก็จะสอนทำไส้หมูสับค่ะ ให้เราเตรียมกะละมังผสมมา ใส่หมูบดลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัม ต้นหอมซอยหนึ่งต้น เห็ดหอมแช่น้ำหั่นเต๋าสามดอก แครอทหั่นเต๋าหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะครึ่ง ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำมันงาครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา ใช้มือขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน และพักไว้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไส้หมูสับ ทีนี้เรามาทำไส้ครีมกันค่ะ เตรียมกะละมังผสมมา ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟอง น้ำตาลทรายห้าสิบกรัม ตีไข่ไก่และน้ำตาลทรายเข้าด้วยกัน พอเข้ากันดีแล้ว ใส่นมสดรสจืดลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะ หัวนมผงครึ่งช้อนโต๊ะ ในส่วนนี้ถ้าใครไม่มีหัวนมผงใช้เป็นคอฟฟี่เมดได้นะคะ เกลือป่นหนึ่งส่วนแปดช้อนชา น้ำวานิลาครึ่งช้อนชา สีผสมอาหารสีเหลืองหนึ่งส่วนแปดช้อนชา คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนไปจนกว่าแป้งจะละลายเลย พอละลายดีแล้ว ให้เรานำไปกรองผ่านกระชอนหนึ่งครั้ง เนื้อแป้งของเราจะได้เนียนๆ แล้วก็นำมากวนบนไอน้ำนะคะ ตลอดระยะเวลาการกวนให้เราใช้ไฟกลางค่ะ นี่ค่ะ มีไอน้ำพุ่งขึ้นมาแบบนี้ นำขึ้นตั้งแล้วก็กวนได้เลย กวนไปเรื่อยๆค่ะ อย่าหยุดมือ พอเขาเริ่มจับตัวเป็นเนื้อครีมแบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ ให้เราปิดแก๊สและนำลงจากความร้อนได้เลยค่ะ มาคนต่อด้านล่าง แล้วก็ใส่เนยจืดลงไปคนด้วย สิบห้า กรัม ความร้อนก็จะทำให้เนยจืดของเราละลายเองนะคะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆจนเป็นเนื้อเดียวกัน พอเนื้อเนียนดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำมาใส่ภาชนะไว้ ต่อไปวิก็จะสอนการทำไส้ถั่วดำ ให้เรานำถั่วดำต้มสุกมาบดให้ละเอียดนะคะ วิธีการต้มถั่วดำก็คือ ใช้ถั่วดำน้ำหนักก่อนแช่น้ำหนึ่งร้อยกรัม แช่น้ำไว้หนึ่งคืนค่ะ แล้วก็นำมาต้มเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงหรือมากกว่านั้นนะคะ ดูให้สุกจนเละอะค่ะ ก็จะใช้ได้ นำมาบดแบบนี้ได้เลย ถ้าใครไม่มีเครื่องบดก็ให้ใช้เป็นวิธีการตำก็ได้ค่ะ พอละเอียดดีแล้วก็ให้เรานำไปกวนในกระทะ ตั้งกระทะค่ะ จุดไฟใช้ไฟอ่อน ใส่ถั่วดำที่เราบดไว้ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย เจ็ดสิบห้า กรัม น้ำตาลปี๊บ ห้าสิบ กรัม เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา กวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะละลาย พอละลายแล้วเขาก็จะเป็นน้ำเหลวๆอย่างนี้ค่ะ ให้เรากวนต่อไปจนกว่าน้ำจะงวดลง นี่ค่ะ งวดลงแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อลักษณะนี้ ให้เราใส่น้ำมันพืชลงไป ยี่สิบ กรัม แล้วกวนต่อไปจนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกัน นี่ค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย แล้วนำพักไว้ในภาชนะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการทำแป้งซาลาเปากันแล้วนะคะ เดี๋ยววิจารแนะนำวัตถุดิบที่ต้องเตรียมก่อนค่ะ ก็จะเป็นนมสดรสจืด อันนี้เข้าไมโครเวฟให้อุ่นๆนะคะ ใช้ สองร้อย มิลลิลิตร น้ำมันพืช ห้าสิบ มิลลิลิตร ผงฟู สอง ช้อนชา ยีสต์แห้ง หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็แป้งที่ใช้ก็จะใช้เป็นแป้งสาลีตาบัวแดงค่ะ สามร้อยเจ็ดสิบ กรัม แบบนี้นะคะ แป้งสาลีตาบัวแดง จะนิยมเอามาทำซาลาเปาค่ะ เริ่มทำเลยนะคะ ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปในนมสดอุ่นๆ อุ่นๆนะคะ ไม่ใช่ร้อน ใส่ลงไปหมดแล้วคนให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วใส่ยีสต์แห้งตามลงไป คนเพื่อให้ยีสต์จมน้ำค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ยีสต์จะทำงานค่ะ พอยีสต์ทำงานแล้วเนี่ยเขาก็จะมีฟองฟูขึ้นมา ก็ให้เรามาผสมแป้งเลยนะคะ อันนี้เป็นแป้งสาลีบัวแดงค่ะ ใส่ผงฟูลงไป แล้วนำไปร่อน พอร่อนเสร็จแล้วก็ให้เรานำนมที่ผสมกับยีสต์เนี่ยมาเทใส่ลงไปค่ะ ใช้ไม้พายคนไปเรื่อยๆ ได้ลักษณะนี้แล้วก็พอค่ะ เทน้ำมันพืชใส่ลงไป แล้วใช้มือนวด นวดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้แป้งที่เนื้อเนียน นี่นะคะ ได้ที่แล้วก็จะอยู่ในลักษณะนี้ ให้เราเอาผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆมาคลุม พักไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วแป้งก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เอาออกมานะคะ ใช้มือชกชกชกไล่ลมออกไปค่ะ แผ่แป้งออกให้เป็นแผ่น แล้วก็จับม้วนขึ้นมานะคะ ให้เป็นแท่งยาวๆ ได้แบบนี้แล้ว ให้ตัดแบ่งแป้งค่ะ หนึ่งชิ้นเนี่ยให้ได้น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบห้า กรัม ตัดเสร็จออกทั้งหมดแล้วก็จะได้ สิบหก ชิ้นนะคะ ใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆคลุมไว้ด้วยค่ะ แล้วก็นำแป้งทั้ง สิบหก ชิ้นเนี่ยมาทำให้เป็นลูกกลมๆ วิธีการทำก็ให้ทำตามได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขยุ้มขยุ้ม ให้กลม แล้วก็จับคลึงลงบนเขียงค่ะ คลึงคลึงคลึงจนกว่าจะกลมได้ที่ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ก็คือใช้ได้แล้ว เอาคลุมไว้ใต้ผ้าเลยค่ะ ทำแบบนี้ให้หมดทั้ง สิบหก ลูก พอทำเสร็จทั้งหมดแล้วให้พักแป้งไว้ใต้ผ้าขาวบางแบบนั้นเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยเอาไปห่อใส่กับไส้ ระหว่างนี้เราก็จัดเรียงกระดาษซาลาเปาใส่ในหม้อซึ้งค่ะ กระดาษใช้เป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วคูณ สองจุดห้า นิ้ว ส่วนหม้อซึ้งเนี่ยวันนี้ใช้เบอร์ สี่สิบ นะคะ พักแป้งครบเวลาแล้วเตรียมไส้ออกมาเตรียมห่อได้เลยค่ะ เพิ่มในส่วนของไข่แดงเค็มด้วยนะคะ จะเอามาห่อใส่กับไส้หมูสับค่ะ ก็จะได้เป็นไส้หมูสับไข่เค็ม เนี่ยค่ะ นำแป้งมาเลย กดทับลงไปให้แบน แล้วก็ใช้ไม้คลึงค่ะ คลึงให้เป็นแผ่นบางนะคะ ไม่ต้องบางมาก ทำตามได้เลยค่ะ ได้ประมาณนี้ก็พอค่ะ เอามาตักไส้ใส่ได้เลย เริ่มจากไส้หมูสับนะคะ ตักใส่ลงไปประมาณสองช้อนชาพูนๆ แล้วก็หยิบไข่แดงเค็มมาใส่ค่ะ ได้อย่างนี้แล้วห่อนะคะ ใช้วิธีดึงขึ้นมาจีบแบบนี้ค่ะ ดึงโดยรอบนะคะ ทำตามได้เลย แล้วเราก็บีบบีบปิดหัวค่ะ จับคว่ำลง พร้อมกับคลึงนะคะ คลึงไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ลูกที่กลมสวยจนพอใจ นี่นะคะ ได้แบบนี้ก็พอแล้ว นำไปวางไว้บนกระดาษซาลาเปาในหม้อซึ้งได้เลยค่ะ แล้วก็ทำลูกต่อไปเหมือนกันเลยนะคะคลึงแป้งให้เป็นแผ่นบาง แล้วก็นำมาห่อใส่กับไส้ ทีนี้ก็จะเป็นไส้หมูแดง ใส่ลงไปสองช้อนชาพูนๆค่ะ วิธีการห่อก็จะเหมือนกันเลย ให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอได้ลูกกลมสวยแล้ว ให้เราแต้มสีผสมอาหารชนิดน้ำสีแดงลงไป จะได้จำได้ว่านี่คือไส้หมูแดง เอาไปวางไว้บนกระดาษค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไส้ถั่วดำนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ตักใส่ลงไปสองช้อนชาพูนๆ อันนี้ก็ให้เราแต้มสีผสมอาหารสีดำนะคะ จะได้จำได้ว่านี่คือไส้ถั่วดำ อันนี้ไส้สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นไส้ครีมค่ะ วิธีการทำก็จะเหมือนกันเลยนะคะ แต่อันนี้ด้วยความที่เนื้อครีมเขาค่อนข้างจะเหลวกว่าไส้อื่นนะนะคะ การห่อก็อาจจะยากนิดนึง ก็ต้องคอยประคองค่ะ ไม่ให้ไส้เขาไหลออกมา เรียบร้อยแล้วก็แต้มสีเหลืองค่ะ จะได้จำได้ว่านี่คือไส้ครีมนะคะ มาดูในหม้อซึ้งค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ให้แป้งขึ้น สักประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ จึงจะนำขึ้นนึ่งได้ เวลาเรานึ่งก็ให้เราใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ เป็นเวลา สิบสอง นาที นึ่งเสร็จแล้วค่ะ เรามาดูซาลาเปาของเรานะคะ นี่ค่ะ ซาลาเปาที่สุกแล้ว ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฉีกดูทีละไส้ เห็นความนุ่มไหมคะ ดึงกระดาษออก ฉีกออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้หมูสับไข่เค็มค่ะ เนื้อแป้งเนี่ยนุ่มมากๆ รสชาติดี รสชาติกลมกล่อม ทั้งแป้งแล้วก็ทั้งตัวไส้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นไส้ถั่วดำ นี่ค่ะ ถั่วดำก็จะมีไม่เหนียวเกินนะนะคะ กำลังดีค่ะ ดูเอานะคะ น่าทำขาย น่าทำกินมากๆ ตัวนี้จะเป็นหมูแดง เห็นไหมคะ ไส้แต่ละไส้เนี่ย มีความนุ่มนวล มีความเยิ้ม มีความนัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นไส้ครีมค่ะ อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดูค่ะ รับรองว่าทุกไส้เนี่ยมีรสชาติที่อร่อยมากๆ แล้วก็ตัวแป้งก็มีรสชาติที่อร่อยมากเหมือนกันค่ะ ทั้งอร่อยทั้งนุ่มเลย ลองไปทำกันดูนะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ